ก็สวัสดี FC ลุงหนวดทุกคนครับ หลังจากเทศกาลปีใหม่ เป็นไงกันบ้างครับเด็กๆทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้าง ส่วนลุงไปเที่ยวค่อนข้างจะหลายที่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปด้วย ก็คือเน็ตต่างจังหวัดค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ จังหวัดนครพนม แล้วก็ภูทับเบิกที่ลงไปเที่ยว ไม่มีสัญญาณเน็ตเท่าไหร่ก็ EP นี้เราก็มาลง rank เก็บแต้มกันต่อนะครับ มากับเด็กๆเหมือนเดิม จำชื่อไม่ได้นะครับ ไม่รู้ใครบ้าง เพราะว่าลุงเล่นไม่ประจำตี้นะครับ ใคร on ใครเล่นลุงก็ชวนเข้ามาเล่นหมดครับ วันนี้แต่งตัวชุดสาวครับ ได้ชุดฟรีมา ชุดฟรีมาต้องมาลง rank ซะหน่อย ใส่สัก 2-3 เกมครับ ชุดนี้สมัยก่อนเนี่ยลุงชอบมากครับ ก็ถือว่าเป็น ชุดกระเทยอีกชุดหนึ่งที่อยากได้ ตอนนี้ก็ เอามาแลกฟรีๆครับสบายไปไม่ต้องเสียเพชรเลย จังหวะนี้ด้านหน้ามีตัวครับ ฟาร์มของชิวเลยนะไอ้หนุ่ม ลุงขอละกันของนายอ่ะนายของเยอะนี่ ดาวไปหนึ่งครับดาวไปหนึ่ง ว่าไงเพื่อนอยู่กับเราสองคนครับสอง ดาวไปอีกหนึ่งครับหวานเจี๊ยบ
Double kill.
มากับตี้เป็นงานไม่ต้องห่วงนะครับ คือเล่นทุกคนรู้จังหวะรู้เหลี่ยมมันดี ถึงจะไม่เดินด้วยกันทั้งทีมสี่แต่ก็ ช่วยกันได้ครับ เดินแยกกันแต่ว่าฝีมือดีก็เอาประคองตัวเองได้ก็เก่งแล้วครับ เพื่อนอีกคนหนึ่งดีมาหาแล้ว ครบทีมพอดีเลย ซีซั่นนี้แต้มมันบวกค่อนข้างจะ แต้มบวกน้อยไหมก็บวกน้อยนะแต่ มีโอกาสบวกเยอะกว่าซีซั่นอื่นเล่นยังไงก็บวกครับ ขอแค่ติดตำแหน่งดีๆหน่อย เพื่อนเจอประเด็นแล้วเราต้องไปช่วยเพื่อน จังหวะนี้ตำแหน่งราชาแคมป์ลอยลาดนี่ก็ต้องเป็นลุงครับ ลาดไปได้อีกหนึ่งตัวนะครับ
Triple kill.
ฟาร์มเลยครับเต็มที่เลยลุงไม่ฟาร์มครับ เน้น kill เน้น damage ใครจะฟาร์มก็ปล่อยให้เพื่อนไปเลย จังหวะนี้ระวังตั้งระเบิดไว้ลุงตั้งระเบิดไว้นะครับ แล้วมีคนไปเหยียบ ไม่รู้กี่ตัวครับแต่วิ่งไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนมาเติมเพื่อนมาเสริมที่หลังอีกทีนึง เปิดไปก่อนครับ เอาเรื่องเหมือนกัน ดันเลยจังหวะนี้เราได้เปรียบแล้วเพื่อนเสริมไปแล้ว ระเบิดไปแดกครับ หวานเจี๊ยบเรียบร้อยมาเพื่อนเสริมพอดีเลย
Quadra kill.
damage ก็ไม่ให้ครับ จังหวะนี้ damage เพื่อนก็ไม่ได้ ทั้ง damage ทั้ง kill ช่วงนี้ลุงขอก่อนแล้วกัน ซีซั่นนี้ได้แค่ master ก็หรูครับ อย่าไปคิดมากครับ Master สมัยก่อนนี่ขึ้นยากนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ห่วงแล้วขึ้นง่ายกว่าเดิมเยอะ เมื่อก่อนนี้กว่าลุงจะขึ้นแดงได้ใช้เวลา1 ซีซั่นครับ1 ซีซั่นหรือไม่ก็เล่นจนวันสุดท้ายครับถึงจะขึ้นแดง สมัยนี้เล่นแค่วันเดียวก็ขึ้นแดงได้แล้วครับ ต่างกัน ถ้าเปรียบสมัยนี้ก็เหมือนกับ rank แดงสมัยก่อนก็เปรียบเหมือนกับ Master สมัยนี้ครับ ขึ้นง่ายครับ ยังไง1 ซีซั่นยังไงก็ขึ้นข้างหน้ามีตัวครับ น่าจะเป็นประเด็นกันอยู่ หรืออาจจะเป็นตี้เดียวกันก็ไม่แน่ใจแต่เราซุยกันครับ พาเด็กไปซุยเลย เดี๋ยวเราเก็บแล้ว1ตัว มีมากับเราคนหนึ่งครับน้องเบอร์4กับอีกคนหนึ่งขับรถมา ล่วงไป1ดาว1จังหวะนี้เพื่อนขับรถชาร์จทันทีครับ ลุงหนวดว่าไงครับปัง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 
Dominating.
เรียบร้อยไป2ครับได้คิวเดียวนี่หว่า
Unstoppable.
โถนึกว่าได้2แสดงโดนเพื่อนรัดไป ไม่เป็นไรครับทีมเดียวกันแบ่งคิวกันแบ่ง damage กันไปครับ ลุงขอฟาร์มบ้างแล้วกัน หลายศพจาก2-3 ศพไปเลย ไม่มีอะไรเลย ยังมีข้างบนอีก2-3 ตัวเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน ได้ damage ก็ยังดีครับ ด้านล่างมีตัวหนึ่งต่อ damage ไปครับช่วยเพื่อนไป เพื่อนเอาอยู่อยู่แล้วครับ แล้วก็อาศัย damage จากเพื่อนเอา จังหวะนี้เหลือ3-4 ตัวช่วงนี้นี่เกมค่อนข้างจะตึงครับ เกมตึงยังไงตึงจำนวนคนไม่ใช่ตึงในลักษณะของคนเก่งนะครับ ตึงในลักษณะของการจำนวนคนที่มาก วง1วง2ก็ยัง30 ตัวเหมือนเดิมแล้วก็ชุบกันเก่ง ซึ่งมันต่างจากเกมตึงที่ว่าตึงแล้วเจอคนเก่งๆครับไอ้นั่นคือฝีมือเขาจริงๆเลยแต่นี่เหมือนเดินเกมขอบวงกันเพื่อ save แต้ม ให้บวกกันนะครับ ก็เป็นเทคนิคของแต่ละทีม แล้วก็แต่ละบุคคลที่จะเล่นในการหาแต้มของตัวเองนะครับ เพื่อน3คนอยู่ด้วยกันก็ เตรียมตัวชุบลุงอย่างเดียวครับเพราะลุง ขออนุญาตมาหาคิวก่อนแล้วกัน จังหวะนี้จัง บ้านหลังนี้ยังไงก็ต้องมีคนมาครับอยู่ในวงเดี๋ยวลุงตั้งระเบิดไว้ก่อน บ้านนี้ทำเลดีครับ ตั้งไว้เราก็ถอยหลังไปช่วยเพื่อนก่อน เผื่อจะได้ล้านคิวจากเพื่อนอีกนิดนึงตอนนี้ลุงได้ประมาณ ลุงได้6 คิวแล้ว6 คิวยังเหลือคนบนแมปอีกตั้ง32 ตัวนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย เจอต่อแล้วลุงเจอต่อแล้ว ต่อตรงนี้ต้องเดี๋ยวเราต้องเอาคืนครับ หาซื้อของแป๊บนึง เหรียญเยอะจัดครับ แต่เกมนี้คือที่เรายังไม่มีคนดาวเลย ไม่มีดาวไม่มีล้มเลย นี่ขนาดเดินบูเดินล่านะครับ ข้างหน้ามีตัวหนึ่งประเด็น เราลาดเลยเราหลอยหลังเลย มีโคโน่ครับจังหวะนี้ยิงสองทาง
Rampage.
ความหวังหมู่บ้านด้วย ความหวังหมู่บ้านแล้ววิ่งออกจากนอกโคโน่ก็เรียบร้อยครับเล่นโคโน่จะอยู่ในโคโน่นะครับเล่นได้ม้วนได้ม้วนในวงโคโน่ได้แต่ถ้าวิ่งออกไปคือเสียเปรียบทันทีครับโคโน่ ตามชิวๆครับ24ตัวบนแมปครับรวมตี้เราด้วย มีเพื่อนตามเรามาอยู่1คนครับ2คนนั้นก็ยังล่าคิวกันอยู่ เบอร์1เบอร์2เดี๋ยวลุงไปยึดตำแหน่งเดิมก่อนดีกว่าบ้านเขียวลุง เผื่อได้คิวฟรีบ้าง จะเอ๋ตัวเองคิวฟรีมาแล้วครับ1ครับลอยฟ้าเลย เรียบร้อย ของฟรีนี่ยังชอบครับ ชุบมาทำไมแบบนี้
Killing spree.
เดี๋ยวยึดตำแหน่งนี้ไว้ก่อนยึดตำแหน่งที่ลุงตั้งระเบิดไว้เดี๋ยวลุงปิดทางเข้าไว้ทางหนึ่งก่อน ยังไงก็ต้องมาทาง ที่ลุงตั้งระเบิดแน่เลยเดี๋ยวลุงนั่งรอแล้วกัน เหยื่อลงมาครับ1ตัว ดาวไปสิคะหนู
Killing spree.
ลุงบอกแล้วยังไงก็ บ้านเขียวทำเลทองครับใครๆก็อยากจับจอง เอาละวงเริ่มเล็กลงครับวงเริ่มเล็กลงเหลือ21ตัว บ้าบอไปแล้วครับ วงขนาดนี้20ตัวเพื่อนก็เก็บคิวกันหน้าดูเลยครับยิงดาวยิงล้มยิงดาวยิงล้ม ตีเป็นงานครับเล่นสบายใจเลย มีคิวกันทุกคนนะครับตีนี้ เรายังอยู่ครบด้วยเหลือ10ตัว เพื่อนเราเจอแล้วครับอยู่ด้านล่าง2-3ตัวเลย แต่ลุงอ้อมหลังให้เพื่อนดีกว่าเพื่อนอยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราอ้อมหลังรับเลย ไม่รู้ตัวใช่ไหมไม่รู้ตัวใช่ไหมว่ามีคนมาด้านหลัง
Killing spree.
ชิวๆเลยคิวฟรีตรงนี้ตัวหนึ่งนะ แอบทำไมแอบทำไม โอ้ยโคตรเสียดายเลยตายหมอก ยังไม่ได้คิวเลยตอนนี้ลุงได้10คิวแล้วเหลืออีก2ตัวบนแมปนะครับ อีก2ตัวไม่รู้อยู่ตรงไหน น่าจะ เพื่อนน่าจะได้คิวไปครับ สองตัวอ้าวชุบมาอีกหนึ่ง เป็นสามตัวครับลอยฟ้าตัวหนึ่ง เน็ตลงปิงอีกครับ เดี๋ยวขึ้นไปเช็คบนฟ้าเลย ยังไงก็มีตัวหนึ่งครับที่ว่ายังลอยอยู่บนฟ้าตัวหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะชุบมา ครับเมื่อกี้เหลือแค่6ขึ้นมาเหลือ7แล้ว เพื่อนเก็บไปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้เหลือสองตัวอยู่ไหนเนี่ย หายากก็เหลือเกิน เปิดมาแบบนี้ก็แตกสิครับโอ้
Killing spree!
โหยากกันนะครับเกมนี้ ก็ EP นี้จบไวครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
The Yagami's name will live onward.
EP หน้าครับสวัสดีปีใหม่ครับเด็กๆทุกคนครับ สวัสดีครับ